นิยายเสียงเลี้ยงเด็กในโลกแฟนตาซีผู้แต่งตุ๊กตาหมีน่ารักให้เสียงโดย เอ ไอ เปรมวดี บทที่สิบสองเมืองหลวง โซ่ตู ดอกบัวและน้องเสือมากับรถม้าของบ้านอดีตผู้ใหญ่บ้านเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์แล้วสุดท้ายพวกเขาก็มาถึงเมืองหลวงโซ่ตูสักทีเมื่อถึงประตูเมืองดอกบัวและน้องงอเสือรีบขอตัวจากรถมาเลยแค่พวกเขาเดินทางมาด้วยก็เกรงใจแล้วดอกบัวพยายามจะเอาเงินให้อดีตผู้ใหญ่บ้านแต่ชือซานไม่รับบอกว่าเป็นการช่วยเหลือคนบ้านเดียวกันทำให้เธอซึ้งใจมาก ดอกบัวและน้องเสือจูงมือรอเข้าเมืองตามลำดับซึ่งเอกสารแสดงตนอดีตผู้ใหญ่บ้านได้ช่วยเหลือไว้แล้วก่อนหน้านี้ทำให้พวกเธอไม่ประสบปัญหาในการเข้าเมืองถึงคิวเธอเข้าเมืองทหารก็ให้หยุด พวกเจ้ามาทำอะไรที่เมืองนี้ทหารรักษาเมืองถามขึ้นมา ข้ามาหาสามีที่นี้ค่ะดอกบัวตอบทหารแบบนี้เพราะถ้าเธอบอกว่าเดินทางลำพังสองแม่ลูกอาจจะเกิดอันตรายกับเธอและน้องเสือได้เป็นเพียงสตรีและเด็กเล็ก สามีเจ้ามาทำอะไรที่นี้ มาค้าขายค่ะเขารอข้าในเมืองค่ะดอกบัวบอกอีกฝ่าย ไปได้แล้วทหารไม่ว่าอะไรปล่อยให้ผ่านเข้าไปได้สำหรับชาวมนุษย์และมนุษย์จะมีการซักถามข้อมูลก่อนจะปล่อยให้เข้าไปในเมืองหลวงมนุษย์สัตว์ได้ ดอกบัวและน้องเสือจูงมือเข้าไปในเมืองหลวงโซ่ตูที่ยิ่งใหญ่มีสถาปัตยกรรมแบบจีนโบราณอาคารบ้านเรือนทำให้เธอนึกว่ามาอยู่ประเทศจีนซะอีกมีเสียงตะโกนขายของไปทั่วบริเวณหลังจากผ่านประตูเมืองมาถ้าเดินไปข้างหน้าจนสุดทางจะเห็นพระราชวังใหญ่โตเป็นที่อยู่ของพระราชาที่มีนามว่าไปชางเป็นมนุษย์เสือขาวผู้ปกป้องรักษาและดูแลดินแดนมนุษย์สัตว์แห่งนี้ เธอและน้องเสือลองจูงมือกันไปที่ตลาดของเมืองอาศัยการถามจากคนในเมืองบางคนเห็นเธอและลูกก็สะบัดหน้าเดินหนีมีเพียงบางคนเท่านั้นที่ยอมตอบคำถามเธอชี้ทางจนไปถึงตลาดของเมือง เมื่อไปถึงตลาดมีของวางขายมากมายอาหารเนื้อสัตว์พืชผักต่างๆของแปลกๆจากเมืองมนุษย์และเมืองมนุษย์พืชก็มีวางขายด้วยน้องเสือเองก็เขย่ามือแม่ไปมาด้วยความตื่นเต้นได้เห็นอะไรแปลกใหม่แบบนี้พวกเธอเดินสำรวจตลาดราคาของในตลาดนับว่ากลางๆไม่แพงไม่ถูก เธอเห็นแล้วอยากลองทำขนมมาวางขายดูบ้าง แม่ฮับน้องเสือหิวข้าวน้องเสือพูดพร้อมกับทำท่าลูบท้องกลมๆไปด้วย ได้เลยครับเราไปลองทานอาหารของที่นี้ดูกันครับดอกบัวพูดจบก็จูงมือน้องเสือหาร้านอาหารรอบตลาดไปเจอร้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ไม่ค่อยมีคนมากนักชื่อร้านว่ากันจิ้งสะอาดสะอ้านมีเพียงสองสามีภรรยากระต่ายอยู่เฝ้าหน้าร้านเธอมองดูทั่วบริเวณของร้านแล้วดูสะอาดสะอ้านดีเธอเคยอ่านนิยายร้านเล็กๆสะอาดคนไม่ค่อยเข้ามักมีอาหารอร่อยแต่ทำค้าขายไม่ค่อยเก่งนักอาจเป็นสาเหตุนั้นก็ได้ลองเดินเข้าไปดู สวัสดีค่ะสั่งอาหารได้ไหมคะดอกบัวถามสามีภรรยากระต่ายในร้านอาหาร ได้ซิซิมานั่งก่อนแม่นางเดี๋ยวข้ารีบไปทำมาให้อยากทานอะไรล่ะหญิงชรามนุษย์กระต่ายถามขึ้นหูยาวกระดิกไปมาด้วยความดีใจที่มีลูกค้าเข้าร้านแล้ววันนี้ อะไรก็ได้ที่ขึ้นชื่อที่นี้สามอย่างค่ะเป็นอาหารที่ลูกค้าทานได้ด้วยดอกบัวพูดพร้อมกับชี้มาทางน้องเสือเด็กชายก็นั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยมองหูกระต่ายกระดิกไปมาอย่างชอบใจ รอข้าสักครู่หนึ่งหญิงชรารับคำรีบเข้าครัวไปทำอาหารให้สองแม่ลูกโดยมีสามีนางค่อยเช็ดโต๊ะและรินน้ำชาให้สองแม่จากนั้นชายชราก็อดบ่นเรื่องที่ร้านให้ดอกบัวฟังไม่ได้เท่าที่ดอกบัวจับใจความได้สองคนมีลูกชายหนึ่งคนตั้งใจจะมาให้สืบทอดร้านแต่ไม่รักดีเอาสูตรอาหารของร้านไปขายให้ตระกูลใหญ่จากนั้นหนีหายไปทิ้งพ่อกับแม่ไว้ที่นี้ค้าขายไม่ค่อยได้เพราะสูตรอาหารเดียวกันอีกฝั่งทำเป็นภัตตาคารใหญ่โตมีดนตรีนางรำให้ดูทำให้คนไปเข้าภัตตาคารมากกว่า ดอกบัวพยักหน้าด้วยความสนใจถ้าลองทำการค้ากับสองสามีภรรยาชราคู่นี้จะดีไหมจากนั้นไม่นานอาหารสามอย่างก็วางไว้ตรงหน้าเธอได้แก่ผัดหนำเลียบหมูสับไข่เจียวใส่ไชโป้ยำเกียมฉ่ายพร้อมข้าวต้มวางไว้ตรงหน้าทั้งสองคนเธอลองชิมแล้วต้องยกนิ้วให้อร่อยจริง อร่อยมากค่ะเถ้าแก่เนี้ยดอกบัวเอ่ยชมอาหารออกมาทุกเมนูตรงหน้าอาหารสดใหม่รสชาติอร่อยกลมกล่อมทานกับข้าวต้มพอดีเรียกได้ว่าเถ้าแก่เนี้ยเป็นแม่ครัวมีฝีมือมากคนหนึ่ง ขอบใจเจ้ามากไม่ต้องเรียกข้าว่าเถ้าแก่เนี้ยหรอกเรียกป้าซิงอีเถอะหญิงชราบอกอย่างใจดีหลายวันแล้วที่เธอไม่ได้ทำกับข้าวให้ใครทานนอกจากสามีพอมีคนทานแล้วชมว่าอร่อยเธอดีใจมาก ได้ค่ะป้าซิงอีดอกบัวรับคำจากนั้นสองแม่ลูกก็ทานทุกอย่างหมดเกลี้ยงสร้างความดีใจให้สองสามีภรรยาชรา ข้าอยากปรึกษาท่านป้าค่ะพอจะสะดวกคุยไหมดอกบัวจ่ายเงินค่าอาหารมื้อนี้ซึ่งไม่แพงเลยสามเหรียญเงินเท่านั้นเธอชอบทำเลและคุณลุงคุณป้าร้านนี้อยากให้ทั้งคู่ผ่านวิกฤตลองตกลงการค้าบางอย่างน่าจะดี ว่าไงแม่หนู ข้าอยากลองทำการค้ากับพวกท่าน โดยพวกท่านยังไม่ต้องเอาเงินให้ข้าข้าจะมอบสูตรอาหารให้ถ้าขายได้ก็แบ่งส่วนแบ่งต่อจานให้ข้าดีไหมคะแล้วมาทำสัญญากันก่อนขายดอกบัวถามอีกฝ่าย สามีภรรยาขอเวลาปรึกษากันก่อนระหว่างนี้ดอกบัวก็มอบไปข้างนอกก็เห็นภัตตาคารที่มีคนเยอะลูกค้าส่วนใหญ่เป็นพ่อค้าและบัณฑิตถ้าอาหารที่ทำมาอร่อยและรวดเร็วน่าจะตอบโจทย์กลุ่มนี้ได้ดี พวกข้าตกลงเจ้าลองทำอาหารมาให้พวกข้าชิมก่อนวัตถุดิบใช้ในครัวได้เลย ส่วนลูกเจ้าให้อยู่ที่นี้แหละข้าจะดูแลให้ป้าซิงอีบอกดอกบัว ได้ค่ะโปรดรอสักครู่ น้องเสืออยู่กับคุณยายดีๆนะลูกดอกบัวบอกน้องเสือพร้อมกับลูบหัวเบาๆได้ฮับแม่ไม่ต้องห่วงน้องเสือไม่ดื้อไม่ซนน้องเสือรับคำดอกบัวเดินเข้ามาในครัวของร้านอาหารก็พบว่ามีวัตถุดิบหลากหลายและสดใหม่ทุกอย่างไม่มีของเก่าเก็บเรียกได้ว่าเจ้าของร้านใส่ทุกอย่างเครื่องครัวเองก็ครบครันอาหารที่เธอคิดจะทำก็คือผัดกะเพราไก่ไข่ดาวตอนนี้กะเพราเธอก็เก็บจากป่ามนตรามาแล้วสามารถเอาออกมาทำได้เลยถ้าป้าซิงอียอมรับเมนูนี้เธออาจจะลองไปเจรจาหาคนปลูกกะเพราอีกทีณเมืองมนุษย์ พระราชวังอันใหญ่โตมีเสียงแจกันกระถางต้นไม้ถ้วยชากำลังแตกจากฝีมือเจ้าหญิงนามว่างามเลิศพร้อมก็มีเสียงห้ามปรามจากพระพี่เลี้ยงและคุณข้าหลวงต่างๆเจ้าหญิงโปรดระงับพระทัยด้วยเพคะหนึ่งในพระพี่เลี้ยงได้กล่าวขึ้นมา ทำไมท่านเหมราชถึงปฏิเสธข้าแบบนี้เจ้าหญิงพูดด้วยความโกรธอาละวาดทำลายข้าวของเจ้าหญิงงามเลิศเป็นลูกสาวคนเล็กสุดขององค์ราชาดีเลิศได้รับความรักเอาใจใส่จากทุกคนทำให้มีนิสัยเอาแต่ใจติดตัวไปบ้าง ข้าไม่เชื่อว่าข้าจะทำให้ท่านเหมราชมารักข้าไม่ได้เจ้าหญิงงามเลิศผู้ไม่เคยแพ้ตรัสขึ้นมาค่อยดูเธอจะทำให้แม่ทัพหนุ่มรักเธอจนขาดเธอไปไม่ได้สายตาเจ้าหญิงฉายแววโหดเหี้ยมและลุ่มหลงในรักเธอจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด